สวัสดีค่ะ ถ้าใครเปิดมาเจอคลิปนี้ อยากจะชวนคุณกลับมาเชื่อใจในตัวเองอีกครั้ง วันนี้หยิบไพ่มาทั้งหมดสามใบนะคะ คือ Blue Moon Full Moon in Libra และ New Moon in Leo ไพ่ทั้งสามใบนี้มีพลังงานที่คล้ายกัน ก็คือการเชื่อในตนเองและการเริ่มใหม่อีกครั้ง เรามาเริ่มกันจากไพ่ใบแรกก่อนนะคะ คือ Blue Moon ไพ่ใบนี้หมายถึงโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย บางเรื่องอาจเป็นสิ่งที่คุณอยากทำมานาน แต่ยังไม่กล้าเริ่ม หรืออาจเคยพลาดไปแล้วจนคิดว่าไม่มีทางกลับมาได้ทำอีก ไพ่ใบนี้เลยอยากบอกว่าได้เวลาแล้วค่ะ ถ้ามีอะไรที่คุณเชื่อในใจว่ามันใช่ ลองเริ่มมันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ใบต่อมา Full Moon in Libra ไพ่ใบนี้พูดถึงการรักษาสมดุลและการร่วมมือกับคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตนเอง คุณลองคุยกับคนรอบข้างให้มากขึ้นค่ะ เผื่อคุณอาจได้คำแนะนำดีๆ หรือว่ามุมมองใหม่ๆที่ช่วยให้คุณทำในเรื่องต่างๆได้เดินหน้าต่อไปได้ง่ายขึ้น และผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นแบบที่ทุกฝ่ายพึงพอใจ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ New Moon in Leo ไพ่ใบนี้พูดถึงเรื่องความมั่นใจแบบตรงๆเลยค่ะ อย่ากลัวที่จะพูดในสิ่งที่คิด อย่ากลัวที่จะแสดงความสามารถหรือแสดงจุดยืนของตัวเอง ถ้าคุณอยากจะทำอะไรสักอย่าง อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณพร้อม คุณคือคนที่รู้ดีที่สุดค่ะ ว่าพร้อมแล้วหรือยัง ดังนั้นเมื่อไพ่ทั้งสามใบนี้รวมกัน เหมือนกำลังพูดว่า เชื่อในตนเอง กล้าที่จะเริ่มและมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น บางอย่างอาจไม่ได้เกิดขึ้นอีก ถ้าคุณปล่อยให้มันผ่านไป ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณกลับมาเชื่อใจในตัวเองอีกครั้งนะคะ และลงมือทำในสิ่งที่อยากทำ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามชมคลิปนี้ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ